สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Rcom Smart Tech เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนวิธีการต่อพ่วง วงจร RGB LED นะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วย RGB 3 ชิ้นนะครับ 3 วงจร โดยที่ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ด ESP 826 นะครับ แดงสายเส้นสีแดงจะเป็นไฟ 3 โวลต์ครับ แล้วก็ สีดำจะเป็นกราว แล้วก็สีเขียวจะเป็นสายควบคุมนะครับ ซึ่งเชื่อมต่ออยู่ที่ขา D6 หรือ ขา PG12 นะครับ PGAO12 นะครับ ออกจากบอร์ดมาเข้าตัวโมดูล RGB ชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็น นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นฝั่ง in นะครับ ฝั่ง in ground VCC ก็จะเป็น 3 โวลต์ ground ก็จะเป็น ไฟลบนะครับ แล้วก็สายสีเขียวก็จะเป็น in นะครับ ส่วน ground อีกอันหนึ่งก็ไม่ต้องต่อนะครับ ส่วนฝั่ง output ก็จะเป็น output ไปหาโมดูล RGB อีก อันถัดไปนะครับ เขาก็จะเขียนว่า output ก็พ่วงกันออกไปเลยกัน ground ก็เป็น ground VCC ก็เป็นไฟ 3 โวลต์ output ก็เส้นสีเขียวนะครับ ก็จะมาเข้าฝั่งนี้ก็จะเป็น input เช่นกันนะครับ มาเข้า input ตัวนี้ แล้วก็มา output ออกฝั่งนี้ ส่วน RGB อันสุดท้ายจะไม่มี output แล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็น input เฉยๆนะครับ ไม่สามารถ output ได้ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบกันว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ควบคุมผ่านแอป Wing เหมือนเดิมนะครับ ก็ หลังจากที่ อัปโหลด โปรแกรมลงนะครับ โปรแกรมก็จะเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับ คลิปการสอนใช้งานโมดูล RGB ผ่านสมาร์ทโฟนตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ วันนี้ก็มาสอนแค่วิธี พ่วง RGB เฉยๆนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิม โทเค็น ชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi ขาที่เชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็น ขาที่ 12 ครับ ก็หรือว่าขา D6 ครับ ที่เราเชื่อมต่ออยู่ ก็ V-pin ก็เหมือนเดิมครับ 23 24 ครับ V-pin เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลย ตรงนี้ เราเข้าแอป Wink แล้วนะครับ ตัวม้าลายก็จะเหมือนเคยครับ ก็จะเป็นสี สำหรับให้เลือก RGB แล้วก็แถบ slide bar ตรงนี้ก็จะเป็นการควบคุมความสว่างของ RGB นะครับ เราก็เลือกนะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนมานะครับ ก็จะเป็นการควบคุมความสว่างของโมดูล RGB นะครับ ก็จะติดพร้อมกันทั้ง3หลอด แล้วก็ทำงานพร้อมกัน สีแดง สีเขียว เดี๋ยวพอปรับลงนิดนึง ประมาณนี้ นะครับ เราสามารถ ทำเป็นไฟสีม่วงให้กับต้นไม้ได้นะครับ อย่างพวก ต้น แคมตัส ต้นกระบองเพชรพวกนี้ครับ หรือไม้ที่ ค่อนข้างที่จะแบบใช้แสงสีม่วงอย่างนี้เราก็สามารถ ไป adapt ใช้งานได้ หรือใครจะเอาไปทำเป็นไฟแฟลชเพื่อตกแต่ง หรือไฟประดับอันนี้ก็ สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็วันนี้ก็ มาสอนวิธีการเชื่อมต่อโมดูล RGB ใช้งานร่วมกันเฉยๆนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ใครอยากให้ ทำคลิปสอนการใช้งานอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็วันนี้ ขอพอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ